ครับกลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเรียกกันว่าช่วง Sale Click ครับที่จะมาคลิกความรู้คลิกความสามารถนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของวิชาการช่วงนี้สนับสนุนรายการนะครับสนับสนุนช่วง Sale Click โดย Step Plus นะครับอบรมสัมมนาทุกครั้งคิดถึง Step Plus นะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สเต็ปพลัส ดอท โอ อาร์ จี เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับสัปดาห์ที่แล้วได้พานะครับสมาคมขายตรงไทยนะครับกับสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยไปเยือน Veitnam ครับไปเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับ Veitnam มีภาพมาให้ดูนะครับเป็นโครงการที่จัดโดยที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับผมเองก็เป็นผู้นำทีมพาผู้ประกอบการไปนะครับไปดูไปเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีมีเขาเรียกว่ามุมมองดีๆหลายมุมมองนะครับที่อยากจะมาแบ่งกันมาแชร์กันให้ดูนะครับว่าตอนนี้ Veitnam เองกำลังเคลื่อนมากสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจไทยนะครับอยากจะไปลงทุนก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมมีข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Veitnam นะครับว่าใครสนใจจะไปลงทุนหรือการก้าวกระโดดของเขาก็ก้าวกระโดดอย่างไรบ้างนะครับช่องทางติดต่อธุรกิจอย่างไรบ้างก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด หก แปด แปด ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับขออภัย ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอันนี้ก็คือภาพที่ไปมีตัวเลขของ Veitnam ให้ดูนะฮะว่าเขากำลังเติบโตอย่างอย่างเขาเรียกก้าวกระโดดนะครับเรานักธุรกิจไทยเองหยุดไม่ได้นะครับเราต้องมองแล้วก็เริ่มมองเป็น region เป็นสับเป็นเขาเรียกภูมิภาคมากขึ้นนะครับ อย่าโฟกัสที่ประเทศไทยอย่างเดียวให้มองที่เขาเรียกว่าภูมิภาคมากขึ้น จี ดี พี ของเขานะครับปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ แปดจุดสอง พันล้านนะครับปี สองพันเก้า ใช้เวลา สิบเก้า ปีนะครับ เก้าสิบสี่ พันล้านนั่นหมายถึงว่า เป็นก้าวกระโดดมากนะครับประมาณ สิบ เท่านะครับเรามาดูมูลค่าการส่งออกนะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย สองพัน ล้านเองนะครับไม่เยอะมากนะปี สองพันเก้า นะครับ ห้าสิบหกจุดหก พันล้านนะครับถึง ยี่สิบห้า เท่า ยี่สิบแปด เท่านะครับแสดงว่าเขาส่งออกเยอะมากนะตอนนี้เองนะครับใครที่ทำธุรกิจเองอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วครับคุณต้องคิดเชิงรุกนะครับคิดก้าวกระโดดนะครับอย่าอยู่เฉยๆนะครับอย่ายอมแพ้ใครสนใจใครสงสัยนะครับนะครับในเรื่องของการเจริญเติบโต Veitnam ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสัปดาห์ที่แล้วไปทั้งอาทิตย์นะครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันว่าปัญหาจากทีมขายเข้ามาในส่วนของวิชาการนะครับ ปัญหาของทีมขายหลายๆคนเจออย่างนี้ครับปัญหาในทีมขายคือทะเลาะกันไม่ช่วยเหลือกันน้องๆเซลล์นะฮะคนที่ทำงานนักขายเองนะครับคนที่เป็นนักขายก็ทะเลาะกันนะครับไม่ไม่ช่วยไม่ไม่ช่วยเหลือกันนะครับคนที่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายหรือคนที่เป็นองค์กรคนที่เป็นบริษัทนะครับเราเห็นอย่างนี้เราก็บางทีก็สลดใจนะครับเป็นทีมเดียวกันแต่ว่าเราแตกแยกกันนะครับปัญหาเหล่านี้เราเกิดขึ้นได้อย่างไรเรามาวิเคราะห์กันนะครับในเชิงลึกปัญหาหลักๆนะครับมีด้วยกันสี่ข้ออันที่หนึ่งต้องยอมรับครับว่าทำองค์กรฮะบางครั้งเองว่าทำองค์กรเนี่ยยุให้เราทะเลาะกันยุให้ให้ตีกันก็บอกว่าขึ้นภูดูเสือกัดกันนะครับอันนี้ผิดนะครับเป็นโครงการที่แบบเดิมๆนะฮะอย่าไปทำแบบนั้นฮะเพราะทุกครั้งเองที่ทะเลาะกันผลผลิตมันไม่เกิดครับนะคนนู้นก็ระแวงคนนี้คนนี้ก็ระแวงคนนี้นะครับกระบวนการในการขายเวลาวิ่งเขตนู้นเดี๋ยวเพื่อนจะมาแย่งเขตเราไหมนะครับนะฮะลูกค้าเราจะโดนแย่งไหมโดนตัดไหมโดนชิงไหมวัฒนธรรมแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องกลับมาสร้างวัฒนธรรมให้เกิดความรักกันเกิดการปรองดองนะฮะอันที่สองครับตัวนักขายเองครับปัญหาอาจจะเกิดที่ตัวนักขายเองที่เป็นไงครับอิจฉาริษยานะฮะหรือความไม่พึงพอใจการที่จะมีจิตที่จะนิ่งแล้วช่วยเหลือกันก็ไม่มีฮะอันที่สามครับผู้จัดการฝ่ายขายอันนี้ต้องยอมรับว่าตนเองไม่ทำตัวเป็นอะไรครับ เขาเรียกว่าเปาบุ้นจิ้นที่ดีนะฮะไม่ตัดสินอย่างยุติธรรมนะฮะเกิดการลำเอียงประเมินก็ลำเอียงนะครับให้ผลประโยชน์ก็ลำเอียงนะครับประเมินหรือว่าการตอบแทนก็ลำเอียงผลตามมาก็เกิดการทะเลาะกันหรือครั้งที่สี่ครับก็คือระบบงานไม่เอื้อฮะนั่นหมายถึงระบบงานเองนะครับไม่เอื้อบางที่ก็ให้ขายแย่งกันแซงกันได้นะครับแต่เขาเรียกว่าไม่เคารพซึ่งกันและกันปัญหาหลักๆเนี่ยมีสี่ข้อนะฮะต้องเร่งแก้นะครับถ้าองค์กรใดมีลักษณะแบบนี้อย่าอยู่เฉยนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยู่เฉยเนี่ยมันจะเป็นดินพอกหางหมูฮะแล้วปัญหาเมื่อมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับอองค์กรของท่านก็จะเป็นเหมือนลูกกลวยนะฮะกลวยที่มันคว่ำลงนะฮะมันจะแกว่งตลอดเวลาถึงแม้ว่าท่านจะมียอดขายที่เติบโตนะครับแต่ภายในเองก็กลวงพร้อมที่จะล่มสลายได้ตลอดเวลาเรามาดูครับการแก้ปัญหาเอาเรื่องเรื่องสั้นๆง่ายๆที่เห็นได้ชัดก็คือการแก้ในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะฮะวัฒนธรรมองค์กรอันนี้สำคัญมากครับผมเริ่มต้นจากวัฒนธรรมองค์กรก่อน อันที่หนึ่งสร้างกระบวนการการสื่อสารที่มีผลสำเร็จนะฮะการสื่อสารแบบสองทางจัดการประชุมบ่อยขึ้นนะครับหรือมีกิจกรรมร่วมกันนะครับไปกินข้าวกันเที่ยวกันนะครับแล้วพูดคุยกันอย่างจริงใจแล้วสุดท้ายต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับกระบวนการในการสร้างผลตอบแทนให้กับ ตัวแทนขายนะครับต้องชัดเจนนะครับแล้วทุกคนเองต้องมีส่วนรับรู้นะครับหรือมีส่วนแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับผลประโยชน์ร่วมกันก็จะทำให้ทุกคนเองในองค์กรทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขอันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับช่วงนี้สนับสนุนวิชาการอย่างที่ผมบอกนะครับก็ Step Plus นะครับมีข้อมูลดีๆทางวิชาการโดยเฉพาะเรื่องการขายนะครับใครสนใจใครสงสัยก็โทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับวิชาการต่างๆหรือ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด ใครมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานนะครับเรื่องธุรกิจก็โทรไปสอบถามได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาดูข้อคิดประจำวันทุกสัปดาห์มีอย่างนี้นะครับจำไปใช้เขาบอกทำงานร่วมกันเปรียบเหมือนลิ้นกับฟันฮะทะเลาะกันบ้างนะครับเคืองกันบ้างนะครับก็อย่าโกรธอย่าเคืองนะครับช่วยกันนะครับโดยเฉพาะเราอยู่ในองค์กรเดียวกันคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันจะเป็นคนที่ผลักดันให้องค์กรเราเติบโตเมื่อองค์กรเราเติบโตตัวเราเองก็เติบโตไปด้วยนั่นเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับช่วง Sale Click